รายการนี้เป็นรายการให้สาระความรู้เกี่ยวกับดวงและความเชื่อต่างๆเท่านั้น ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ดาวพฤหัสนะครับซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยจะทำการย้ายเข้าหลังวันที่ 30 เมษายน 2567 นะครับเราจะดูกันว่าหลังจากดาวพฤหัสย้ายเข้าแล้วเต็มๆเนี่ย จะมีผลกับดวงชะตาของท่านอย่างไรบ้างนะครับโดยจำแนกเอาตามลัคนาราศีต่างๆนะครับทีนี้เนี่ยผมอธิบายนิดนึงว่าทำไมโหราจารย์ในช่วงนี้เนี่ยนะครับหลายๆท่านเลยนะถ้าเราดูใน YouTube ดูในแพลตฟอร์มต่างๆเขาไปโฟกัสเกี่ยวเรื่องดาวพฤหัสค่อนข้างมาก โดยดาวพฤหัสเนี่ยเขาถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับผมอธิบายนิดนึงนะครับไม่นานไม่นานดาวสุภเคราะห์เนี่ยเป็นดาวดีให้ความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จต่างๆกับชีวิตนะครับโดยกำลังดาวที่ให้ผลดีสุดเนี่ย ก็คือดาวพฤหัสนะครับรองมาคือดาวศุกร์และดาวพุธนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยดาวพุธจะย้ายทุกเดือนเลยนะครับนั้นกำลังดาวพุธจะค่อนข้างน้อยคือให้ผลเกี่ยวกับเรื่องความรุ่งเรืองความสำเร็จความก้าวหน้าต่างๆค่อนข้างน้อยนะครับถ้าดาวพฤหัสไปอยู่ในตำแหน่งไหนของดวงเจ้าชะตา ก็จะส่งผลดีในส่วนนั้นเลยครับเช่นอยู่ตำแหน่งโชคลาภก็จะทายได้เลยว่าช่วงนั้นเนี่ยหลังจากดาวพฤหัสย้ายเข้าแล้วคุณจะมีโชคลาภตลอดนะครับเสี่ยงหวยหรือเกี่ยวกับเรื่องการเล่นหุ้นต่างๆนะครับเก็งกำไรการค้าต่างๆดีมากนะครับดีมากเลยนะ หรือดาวพฤหัสไปอยู่ในตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องการงานเขาก็ทายเลยว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งได้ยกตำแหน่งได้ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องการงานให้เจริญก้าวหน้านั่นเองแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ตรงข้ามกับดาวศุภเคราะห์คืออะไรแน่นอนครับเมื่อมีดาวดีก็ต้องมีดาวเสียครับนั่นเขาเรียกกันว่าดาวบาปเคราะห์ โอเคครับดาวบาปเคราะห์มีดาวอะไรบ้างก็คือดาวเสาร์ดาวราหูดาวอังคารนะครับรวมถึงอาจจะมีส่วนของดาวอาทิตย์ด้วยนะครับแต่ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นได้ทั้งดาวศุภเคราะห์และดาวบาปเคราะห์ นะครับ ตามแต่ตำรานะตามแต่ตำราเขาตีความกันนะครับโดยมาตรฐานโหราศาสตร์เนี่ยเขาถือว่าอาทิตย์เป็นได้ทั้งคู่นะครับทีนี้ ดาวบาปเคราะห์คือดาวที่มีปัญหาเยอะนะครับเช่นตำแหน่งดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวร้ายสุดนะครับถ้าดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งการเงินทายเลยครับเงินมีปัญหาช่วงนั้นการเงินแย่มากนะครับไปอยู่ในตำแหน่งเกี่ยวกับการงานงานอุปสรรคเยอะทำงานติดขัดตลอดมีแต่คนกลั่นแกล้งทำงานเหนื่อยลำบากใจวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องดาวพฤหัสกันเพราะเดี๋ยวพฤหัสจะย้ายเข้าแล้วดูว่าแต่ละราศีต่างๆเนี่ย เขามีสิ่งดีๆหรือมีอุปสรรคอะไรต่างๆเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างหลังจากรับดาวพฤหัสเข้ามาแล้วในช่วงหลัง30 เมษายนนะครับ ลัคนาชาวราศีตุลครับต้องบอกว่าราศีตุลเนี่ยอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ตำแหน่งของดาวพฤหัสย้ายเข้ามรณะ ซึ่งดูแล้วเหมือนไม่ดีเนาะต้องบอกก่อนแต่ว่า มันได้เขาเรียกว่ามันได้กฎเกณฑ์ของพินทุบาท อลิจรตกมรณะศัตรูมักแพ้พ่ายและได้เดินทาง ตำราเขียนไว้อย่างนั้นนะครับพอเข้าพินทุบาทขึ้นมาแม้มีอุปสรรคปัญหาแต่ถ้าอริจรมันตกมรณะขึ้นมาก็เหมือนอริคือศัตรูอ่ะมันโดนมรณะคือศัตรูเราโดนพิฆาตนะครับมันทำให้การทำงานของเราหรือคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราคนที่ชอบมาป่วนเราอะไรประมาณเนี้ย มันก็ไปสักที <laughs> ใช้คำนี้แล้วกันนะศัตรูจะแพ้พ่ายและได้เดินทางนะครับทำไมถึงให้ว่าได้เดินทางเพราะว่าส่วนหนึ่งของการที่ไอ้ดาวพฤหัสย้ายเข้ามรณะเนี่ยโดยมากเขาบอกว่ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงานได้นะครับบางครั้งอาจจะเป็นลักษณะของการที่เราจะต้องโยกย้ายตำแหน่งบ้างเปลี่ยนแปลงตำแหน่งบ้างแต่ลักษณะของการเข้าไปรับภาระนะครับเข้าไปรับงานที่มีความยุ่งยากบ้างนะครับอีกนัยยะหนึ่งเขาบอกเลยว่าถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางมันช่วยแก้ดวงได้บ้างเหมือนกันก็คือให้ชาวลัคนาตุลเนี่ยออกเดินทางบ้างไปเที่ยวบ้างไปนู่นบ้างไปนี่บ้างนะครับเป็นลักษณะของการปรับดวงชะตานั่นเองนะครับทีนี้เขาบอกว่า มันเป็นส่วนหนึ่งเขาบอกเลยว่าหลังจากที่ไอ้ดาวพฤหัสเนี่ยย้ายเข้าในช่วงของมรณะแล้วเนี่ยนะครับขอให้ชาวราศีตุลเนี่ยถือศีลบ้างใช้ว่าถือศีลบ้างนะสวดมนต์บ้างทานอาหารเจบ้างตามแต่ความเชื่อเลยนะหรือว่าไปหมั่นนั่งสมาธิวิปัสสนานะครับทำบุญทำกุศลให้ตัวของเราเองเลยนะครับนะยังไม่ต้องทำให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรทำให้ดวงชะตาเรานี่แหละให้เทวดาประจำตัวให้กับตัวเรานะครับเพื่อลักษณะหนึ่งเขาเรียกว่าเพื่อเป็นการปรับและส่งเสริมดวงเกณฑ์เจ้าชะตาให้มีความเข้มแข็งขึ้นนะครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่ดาวพฤหัสเข้าตำแหน่งมรณะเนี่ยบางทีมันส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมี2ประเด็นเกิดขึ้น 1. ใจคออ่อนแอนะบางครั้งท้อกับป่วยไข้ นะ มันมีโอกาสจะป่วยไข้ได้ผมก็เลยมองว่าถ้างั้นทำบุญให้ตัวเองบ้างนะครับไปวิปัสสนาไปทำบุญให้ตัวเองไถ่ชีวิตสัตว์ทำบุญให้กับเราแผ่เมตตาให้กับดวงชะตาของเรานั่นเองนะครับมันก็จะช่วยส่งเสริมให้ดวงของเราเนี่ยเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ทำให้อุปสรรคต่างๆที่มันจะมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เนี่ยน้อยลงนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมีเกณฑ์งานเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางด้วยนะถ้าพิณทุบาทเข้าเนี่ยมันส่วนหนึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางถ้าเขาไม่มาหาเราเราต้องไปหาเขาอะนะครับมันเป็นเกณฑ์ลักษณะการเดินทางนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับชาวราศีตุลก็ไปทำบุญอย่างผมว่าบ้างก็แล้วกันนะครับ ครับหลังจากที่เราทราบแล้วนะครับว่าเมื่อดาวพฤหัสได้ทำการย้ายเข้าในช่วงวันที่ 30 เมษายน 2567 แล้วเนี่ย ชาวลัคนาราศีต่างๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผมขอแนะนำนี้ครับว่าทำอะไรจึงจะเสริมดวงชะตาของเราหลังจากดาวพฤหัสทำการย้ายเข้านะครับข้อ1ครับหลังจากเวลา 1 ทุ่ม 19 นาทีนะครับในคืนวันที่ 30 เมษายนนั้นผมขอให้เราสวดมนต์ครับหลังจากสวดมนต์แล้วขอให้นั่งสมาธิ นะพอสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จปั๊บก็ไหว้บอกพระในบ้านพระพุทธรูปพระประธานหรือบางคนนับถือเทพเจ้าต่างๆไม่ว่าจะทั้งจีนทั้งฮินดูนะครับบอกกล่าวกับท่านข้าพเจ้าชื่อ นายกยกตัวอย่าง เกิดวันที่เดือนเวลาซึ่งดวงชะตาสถิตอยู่ที่ลัคนาราศีนี้วันนี้เป็นวันที่พระนพเคราะห์ พฤหัสได้ทำการย้ายเข้าข้าพเจ้าขอให้กำลังแห่งดาวพฤหัสนั้นส่งเสริมดวงชะตาข้าพเจ้าให้มีความสำเร็จมีความก้าวหน้าสมดังใจปรารถนาทุกประการนะครับจากนั้นท่องมนต์ตามนี้ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3จบนะครับและท่องตามนี้เลยครับปูเรนตัม
19 จบ นะครับ19 จบท่องที่บ้านนี่แหละนะครับก็พอแล้ว นะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกจริงๆมีเวลาน้อยท่อง5จบก็ยังดีนะครับเพื่อให้เป็นไปตามกำลังของดาวพฤหัสนะครับเพื่อเป็นการสวดเพื่อรับดาวพฤหัสเข้ามาสู่ดวงชะตาของเรานั่นเองนะครับนั่งสมาธิวิปัสสนาหาความสงบในจิตของเรานะครับเท่านี้ก็เพียงพอเกี่ยวกับเรื่องการรับดาวพฤหัสในฐานะที่เราเป็นผู้ตรวจดวงชะตาทั่วไปแล้วนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับจากผมอาจารย์เพิ่มครับต่อไปถ้ามีสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาต่างๆก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับอาจารย์เพิ่มหาสิ่งดีๆมามอบให้ทุกๆท่านนะครับ
เดือนมิถุนายนกันจะทำดวงรายเดือนทุกท่านได้ชมกันทาง YouTube ต่อไปในอนาคตนะครับฝากติดตามด้วยนะครับจากผมอาจารย์เพิ่มวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฝากติดตามเพจอาจารย์เพิ่ม และช่องอาจารย์เพิ่มใน YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ